ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ นางสาวรัตนา เพชรพันธ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ศูนย์อนามัยที่ สาม ได้ให้สัมภาษณ์กับคณะผู้ประเมินผลจากสำนักงานที่ปรึกษาพันธมิตรสาธารณสุข ในโครงการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือ และให้การคุ้มครองทางสังคมแบบองค์รวม สำหรับเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเอดส์ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่อยู่ในภาวะเปราะบาง ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความชุกของการติดเชื้อ เอช ไอ วี สูง
ในศูนย์อนามัยที่สามได้นำร่องสามจังหวัดคือชลบุรีระยองและจันทบุรี โดยบทบาทหน้าที่ของศูนย์อนามัยที่สามคือการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เราเกี่ยวข้องก็เป็นเด็ก อายุศูนย์ถึงสิบแปดปี กิจกรรมที่เราพัฒนาก็คือครูพี่เลี้ยงเด็กในศูนย์เด็กเล็กของอบต.กลุ่มอสม.ซึ่งอยู่ในพื้นที่เป้าหมาย ที่โครงการได้ลงไปดำเนินการ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกระดับที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมาย ศูนย์อนามัยที่สามจะต้องขับเคลื่อนให้เกิดระบบการดูแลเด็กทั้งสามระบบคือระบบสุขภาพ ระบบชุมชน และระบบสังคม เพื่อให้การดูแลเด็ก เป็นรายบุคคลหรือ case management ในพื้นที่รับผิดชอบทั้งสามจังหวัด